Changhai Channel สวัสดีครับ ยามเช้าของวันนี้ครับ เมื่อวานวันพระครับวันนี้ เช้านี้ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วครับนะครับไม่อยากให้ตกเลยครับ เพราะการทำไม้ถึงไม้จะออกได้จะลากมาได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่า รถหกล้อ รถเข้ามาบรรทุกไม่ได้ ไม้ก็ไม่สามารถที่จะถ้าไปโรงงานได้ก็ต้อง รอ นะครับต้องยึดไปโดยปริยายครับนะครับ แต่ว่าชีวิตคนเลี้ยงช้างครับไม่ว่าไม้จะออกได้หรือไม่ได้งานโรงงานจะยึดหรือไม่ยึดก็ต้องมาครับนะครับจ่ามือต้องมาช้างครับ นี่ครับสัมภาระของพวกเรานะครับรถทำงานครับรถวัยรุ่นทำงาน น้ำตาล ของกวากกับจ่าจามพอได้ว่านปากว่านคอนิดๆครับ ก็ช่องสำหรับคนรักช้างครับช่องสำหรับคนเลี้ยงช้างโดยเฉพาะกับไม่มีดราม่าครับนะครับ วัยรุ่นทำงานครับไม่ใช่วัยรุ่นส่งร่ำครับนะครับ นะครับหลำในแปลงวันนี้ ฝนมาปล่อยๆแล้วครับเป็นวัดกันเป็นแถวแล้วครับน้ำหมุกไส้ เฮ้ยพอเป็นวัดนิดนึงก็ กังวลจะเป็นโควิดกันครับโอ้ย แต่ว่าฝนทั้งวันครับเมื่อวาน เล่นกันไปทำกันไปเปิดเลงนะครับเปิดเลงเปิดเลงเมื่อวาน ทำเล่นครับ มาเอาช้างมาย้ายช้างกันมา ครับวัยรุ่น ทำงานครับไม่ใช่วัยรุ่นส่งรำกับพลายโตโน่ครับ เออเปล่า กินเตียนปั๊บๆเลยครับ ฝึก เล็กๆนี่ครับต้องใส่ปลอกครับนะครับ เขาว่าเป็นการทรมานช้างแบบไหนก็ เรื่องของเขาครับไม่ใช่เรื่องของผมครับเพราะช้างผมครับไม่ใช่ช้างเขาครับ อาจจะกลัว หรือ ไม่อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่กับเพื่อน ก็ฝึก ปล่อยบางคนสงสารช้างเราสงสารครับแต่ว่าบางทีกดต้นไม้กดลักนะครับ บางทีกดไปโดนตอนที่กำลัง ผูกยู่หลำยู่ ก็พาลักเดินจนกลายเป็นนิสัยสันดานพ้นสุดท้ายช้างเล่นลักกับห้าถีพวกถีลำยากกับนี่คือปัญหาของคนเลี้ยงช้างครับไม่ใช่ปัญหาของ เอฟ ซี ครับนะครับ ทุกอย่าง อยู่ที่ ความ รัก การพินิจพิจารณาทั้งสิ้นครับนะครับควานช้างจะอยากจะไงอยู่ที่ควานครับเออเดี๋ยวใจดา แล้วก็เมื่อวานครับเมื่อวานนะครับ แต่ที่ว่าโตโน่ ได้ลัก ได้ลักวันแรกครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คือเบสิกผมจะฝึกมานิดๆแล้วครับก็ฝึกให้ลากต้นกล้วยน้ำว้ามากินทีลักอะไรแบบนี้ครับนะครับการยกข้าเข้าห้าห้าโซ่ การลากจังหวะการเดินได้นะครับแต่เมื่อวานครับใน TikTok ครับแล้วก็ในเฟซในใน ใน YouTube ของช่องของพวกเราครับ Changhai Channel ครับบอกว่าช้างก็นักอยู่แล้วแล้วทำไมต้องขี่คอด้วยนะครับแล้วก็ เห็นเชือกอื่น ไม่เห็นต้องขี่เลยครับ คือแบบนี้กว่าครับผมอธิบายยังไงแบบเข้าใจไงว้า นะครับ เมื่อคืนกดลักแล้วตอนนั้น เมื่อกดต้นไม้แล้วนะครับ อิ่มเดี๋ยวอาจจะเล่นหรือว่าดิ้นรนอาจจะไปห้าปามี่แล้วก็ตามเตะครับแต่ว่าอย่าฝึกให้ช้างได้เล่นลักกับ ก็ตรงนี้ตรงย่างครับนะครับจะอธิบายผมอธิบายง่ายๆนะครับ ว่าทำไมต้องขี้คอช้างที่ว่าเพิ่งล้างไม่เด็กเด็กที่ว่าเพิ่งเรียนรู้ไม่ครับ กอไก่ครับนะครับกอไก่ถึงงอนงครับเริ่มเรียนเริ่มเขียนกอไก่นะครับ ก็ต้องมีคุณครูจูงมือเพื่อที่จะเดินเส้นนะครับจับปากกาเดินเริ่มตั้งแต่วิธีการจับปากกาวิธีการวิธีการใช้ปากกาวิธีการจับปากกาแล้วก็วิธีการเดินเส้นครับกอไก่เดินแบบนี้นะยึกแบบนี้นะยึกแบบนี้นะถึงจะสวยงามครับถ้าปล่อยเขียนเอง ทำเองเออเออเองนะครับคิดผิดผิดถูกถูกนะครับ ไม่รู้อาจจะเขียนมาจากข้างล่างก็ว่าได้ครับช้างลากไม้ก็เหมือนกันครับนะครับ ขี้หัวขี้คอครับนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะประคองนะครับ เหมือนพวงมาลัยครับช่วยครับครับช่วยบอกเข้าครับนะครับ บางทีพบเห็นไม้แล้วเห็นไม้ข้างล่างไม่รู้อะไรตามมายิงลาก ยิงลากไปก็ยิงกลัวผ่าไม้วิ่งครับ นับครั้งบ่อยครั้งช้างก็ลากไม้ไม่เป็นแล้วก็เกิด ผ่าลากเข้าส่วนชาวบงชาวบ้านจนเกิดไปนิสัยก็มันลากไม้ไม่ได้ครับนะครับนี่มันอยู่ที่การฝึกครับนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนให้ เอฟ ซี ทราบด้วยครับนะครับอธิบายหนักๆแน่นๆครับนะครับไม่ต้องเที่ยวมาดราม่ารายไม้อยู่ครับนะครับ ถ้ามาเยอะแยะมากมายครับโอ้ยเอ่อเอาช้างไปลากไม้อีกแล้วเหรอสงสารช้างจังไปอยู่ลุ่มไหนมาครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี คนที่ว่าไม่เคยเข้ามาดูไปคุณไปอยู่ลุ่มไหนมาครับนะครับ ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาคุยครับถ้าไม่ต้องถ้าไม่เข้าใจช้างครับนะครับมวยสงสารอยู่นะครับซื้อช้างไปสักเชือกเอาไหมครับแล้วก็สงสารช้างครับถ้าช้างไม่อาละวาดไม่กระทืบคุณไม่กระทืบแขกไม่กระทืบลูกเมียหรือช้างไม่วิ่งไม่ตื่นนะครับนะครับ วิ่งอยู่ทุกวันครับผมบอกง่ายอาละวาดอยู่ทุกวันครับช้างโลกสวยครับแต่ว่าไม่ออกซื้อไม่ออกข้าวเท่านั้นหรอกครับนะครับ พวกเรางานช้างของเราก็คือเป็นทุกอย่างกับวิถีชีวิตที่คนเฒ่าคนแก่ให้มาครับเขาอยู่กับการหลักไม้เขาอยู่กับการเดินแขก แต่ว่าเขาอยู่ในวิธีการที่ เหมาะสมในวิธีการที่ว่าพอเหมาะพองามของช้างนะครับคนมาแล้วครับ ฝั่งปามี่มาแล้ว ยังไม่แก้กับตัวโน่ครับเดี๋ยวครับ เถือตังเป้ครับนะครับรอเด็กมาก่อน ฝนมาอีกแล้วครับ ปล่อยปล่อยมาอีกแล้วครับ หวัดก็ยังไม่หายครับ แต่ก็ต้องมาครับ นี่แหละครับชีวิตคนเลี้ยงช้าง ฝนตกฝนตกแดดออกฟ้าร้องยังไงก็ต้องมาครับ <laughs> พังปามมี่ครับ เฮ้ย ห้างยาวเร็วพวกนี้โตเร็วแล้วห้าง
ในขวาละเอียด ถึงเรื่องเจ้าเจ้าหันโต๊ะแล้ว
เอ็น เอ็นข้าวเลยจะจะเอ็นข้าวเย็น
มาเร็ว
เนี่ยครับนิดๆหน่อยๆน้ำตาลแล้วก็ต้องพามาให้ครับ ชาชาพอได้กินพอได้หอมปากหอมคอกินไม่ใช่เพื่ออิ่มครับกินพอได้ชื่นใจครับไม่รู้ว่าเราได้แบ่งปันให้เขาครับนะครับ
ก่อนผมโก้ไปผมโก้ไปก่อน
เออกลมกล้วยก่อนต้องมีข้อแลกเปลี่ยนข้อละเอียดวะตุกทีพีเอ็มนี้ ชายหงายครับช้างครับ
ผมโก้ไปก่อนนะ อืมได้เสือได้คิดเนี่ย
ไม่ไม่ให้ก่อนนาทีลงมันมาก่อนก่อน
ไม่ดีครับ
ไม่มันไม่ออกได้ไหมไม่วันนี้รถต้อยข้าวได้ไหม ติดจะนู่นอยู่แล้วนี่ต่อต่อปนี้
เห็นว่ามันเอาหินมาตักรถกันนี่มา
อืมไม่รู้นะวันนี้มาได้ล้าไปแล้ว เนี่ยครับงานไม้ครับไม่ใช่ว่าโอ้โหจางล้างไม้ล้างทางวัน ไม่เข้าใจเลยละพูดมาก จัดเวน
กูมากูกูกูมาลูก
ไอ้พวกที่ดราม่านี่โอ้ย ไม่รู้ ทำงานไหนด้วยอยู่แบบไหนมีเวลาทำเต้าเพื่อนมักเหลือเกิน ยอม วัยรุ่นทำงานครับไม่ใช่วัยรุ่นส่งร่ำนะครับ รินเขาเอาไอ้โอโรโนอาโรโน ไปเดียวไม่เอาเลยยุง
คือว่าเป็นครีมไหมนะ
เออครีมเอ็มเวเนี่ยกองดีกองแต่เลย เป็นแผลเลย ชีวิต ทำงาน โยกความเป็นจริงไม่ใช่โยกความต่อแล่ ต่อหน้าย่างหลับล่างย่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่อยู่ในป่าแบบนี้ว่าครับอยู่กับช้างครับ นะครับ ต่อหน้าต่อหน้าเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางคนทำหน้าทำตาโอ้ยทำหน้าสงสารช่วยเหลือแต่พอหลับล่างเรานินทาเราไม่มีจินดีครับ จัดคนเอ้ย แต่คนตรงไปตรงมาย่างย่างพวกเราย่างผมไม่มีใครชอบครับอ้าวปากหมากปากมามั่งปนุปนีแต่ผมกินได้ผมแรงนั้นนะครับเคลียร์ครับต่อหน้ากันครับนะครับ แต่ว่าคนบางคนโอ้ยเอออมอกตามพอหลับล่างถึง ไม่มีชิ้นดี นะครับเราว่างคนทำคนทำงานกับคนที่นั่งนินทาเพื่อนผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าเคยจะจะจะเดินรุ่งเรืองไปกันครับนะครับถ้าคิดต่ำนะครับไม่ต้องคิดพัฒนาไม่ต้องทำอะไรสักสิ่งสักอย่างครับแต่ละวันครับกินกับนอนนี่ครับแล้วชีวิตคุณแจ้งชัดเจนครับนี่คือคิดต่ำสังคมต่ำๆครับนะครับ จะเอาทำมากินแบบไหนนี่ครับยืมตังเพื่อนซื้อเบอร์หุ้นซื้อเบอร์แต่ละเดือนรอเสียงโรงชวกชะตาเอาได้กินนี่ครับนะครับมัวแต่วนเวอร์อยู่ครับ นะครับ ว่ารู้ว่าว่าเราตื่นแล้วแต่นี่ปุ๊บยังไม่ยกขึ้นที่ว่าจะเอาไปหนังร้านกาแฟนินทาเรื่องเพื่อนมานี่
ว่าไปสิกัน
ยังนานกันครับ
ว่าไป
รอความหายนะเจ้าเพื่อนเพื่อนทำงานทำการทุกวันเนี่ยผิดพลาดเขาก็ผิดพลาดจากประสบการณ์นะครับได้ประสบการณ์เดินไปหน้าครับแต่นี่ไม่ลงมือทำนะครับไม่ลงมือทำแล้วนินทาเพื่อนนี่เจ้าเพื่อนนะครับปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของพวกผมครับ สู้ๆนะ <laughs> ยามเช้าครับพวกเราครับ ตื่นแต่หัวรุ่งโอ้ งานการก็ สั่งลูกน้องขวาจางเรื่องสั่งหัวรุ่งครับชีวิตพร้อมครับ ถ้าเที่ยงเที่ยงเก้าโมงสิบโมงแล้วไม่ต้องไม่ต้องโทรมาถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าไม่ค่อยว่างแล้วครับเนี่ยทำงานครับนะครับ ติดอยู่กับ มือเปื้อนดินเปื้อนโคลนบางทีโทรศัพท์ก็ไม่ได้รับครับนะครับเพราะเปื้อนดินเปื้อนโคลนแต่ถ้าหัวรุ้งผมจะลายผมจะเช็ดผมจะสร้างตางวายครับนะครับนี่คือคนทำงานครับนะครับ ชีวิตผู้นำครับ โอเคครับ ใส่ใส่ปืนรอปล่อยกินหญ้าในส่วนเล่นๆครับเราว่างมือขอนมามือขอนมาก็ไม่รู้ขอนได้ไหมขอนได้แต่ว่ารถก็ไม่รู้ออกได้ไหมครับเพราะว่า น่อนเปียกกับน่อนแจ๊ครับนะครับ
เนี่ยมาว่า
ช้างอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับสุขภาพโอเคครับแข็งแรงครับเจ้าเจ้าครับ โอเคครับ Changhai Channel ครับสองสามคนสำหรับคนรักช้างครับวัยรุ่นทำงานครับไม่ใช่วัยรุ่นส่งรำครับ นะครับไม่ต่อแร่ครับช่องนี้ครับนะครับไม่ดราม่าถ้าดราม่าก็ดราม่าหมายดีๆครับเพราะว่าตรงมาตรงไปครับดราม่าดราม่าเจ็บๆอืมก็ตอบไปแบบเจ็บๆเหมือนกันครับบางทีครับถ้ามีอารมณ์ตอบนะครับแต่ว่าส่วนมากจะไม่มีอารมณ์ตอบครับไม่มีเวลาตอบเพราะต้องทำงานครับนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.